ขึ้นรถไฟนะ อันดา อันดา บ๊ายบาย บ๊ายบาย รถไฟแล้วค่ะ เด็กๆ ค่ะ ไปเลย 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 ออกจากสถานีแล้วนะ
Bass in your face. What the hell is going on down there?
Give it to me like.
นอนเลยครับ ลงแล้ว ไปเที่ยวได้ละ ได้เวลาเที่ยว ถึงแล้ว โรบินสันมีทุกสิ่งที่สุขสันต์นะครับ ที่โรบินสันนะครับ ชั้นที่มีของ อุ้ย สะดุด สะดุดบันไดเลื่อน อ๋อ ที่ละหมาดตรงนู้นเหรอ อันนี้ก็ชอบจับพื้นจริงๆ เลย กลับแล้วนะครับ เราจะไปหาอะไรกินกันนะครับ บ๊ายบาย มาเที่ยวโรบินสันเพื่อละหมาด <laughs> โอ้โห มาจากปัตตานีนะครับ กินกับมีก็ได้ ไปกินแล้วกาแฟเมื่อกี้ ไปแล้วนะครับ โอ้โห บ๊ายบาย ไปกินกัน โอเค แล้วรอรถไฟกลับแล้วนะครับ ผมก็เปิดหนังสืออ่านรถไฟ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย